ส่วนผสมที่ใช้ก็คือขนมปังขาวขนมปังบ่อเนี่ยแล้วก็มะขวิด โอ้นะครับ เราจะมาใส่ผสมกัน แล้วก็ ค่อยๆเอาน้ำบ่อพรมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหยียบตอนเหยียบนี่ก็ เอาถุงพลาสติกใส่เท้า เหยียบเลยแต่คงไม่ถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวจะ อุจจาระเกินไป
เนี่ยครับลักษณะเหยื่อ พอนวดเข้ากันแล้วจะเป็นแบบนี้ แต่ต้องพยายามให้นิ่มเละๆยิ่งเละยิ่งดีครับ เวลาจะตีเราก็เกี่ยวเม็ดโฟมรองไว้หน่อย
Power Max นะครับ พี อี สองสี่นะครับ
เปลี่ยน location
<laughs> นี่นะครับ
คัน Power Max นะครับ อี สองสี่ แบรนด์อลังก้านะครับจากค่าย LTG ตัวนี้เล่นปลาบึกขึ้นมาหลายตัวเลยเหนียวใช้ได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับถือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักตกปลานะครับส่วนเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อมะขวิด ของลุงโอ๋นะครับผสมกับขนมปังบ่อ นะครับนวดให้เข้ากันหรือใครจะเติมกะทิกล่องลง ไปด้วยก็ได้ทำให้กินเร็วขึ้นนะครับ วิธีการเล่นก็คือตีลูกโดดช่วงที่เหยื่อตกลงพื้นนะครับเหยียบเลยปลามันจะมีช่วงโรยๆนะครับ เหยียบลงน้ำให้เหยื่อให้ได้มากที่สุดลงน้ำโป๊ะเนี่ยช่วงมันโรยๆปลามันกินจังหวะนั้นพอตกถึงพื้นเราเก็บเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายเหยื่อปลามัน คือตามบ่อตกเล่นเนี่ยปลามันเคยโดนเบ็ด มันก็จะมีพฤติกรรมการกินที่ ระแวงนะครับป้องกันตัว พัฒนาการมัน อะไรก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับความอดทนของทุกคนด้วยนะครับ ฝากเลยแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ ผู้สนับสนุน นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจากค่าย LTG ด้วยนะครับ ต้องวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ